จะเอามาทำไม
ว้าวว้าวว้าวโอ้โห
ตอนนี้อยู่ที่ไหนริดา
อยุธยาปาร์ค
อยุ อยุธยาปาร์คเหรอไม่ใช่ ค่ะ ผู้ใหญ่สาม ผู้ใหญ่สามเด็กหนึ่งค่ะ น้องน้องส่งให้พี่หน่อย
อืม
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ฟรีค่ะ
โอ้มีตาเข้าฟรี
ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเข้าฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดี
ขออนุญาตดูคูปอง คูปองเลือกฟรีอาหารสัตว์ได้สามตะกร้านะคะ รวมไหม รวมเป็นตะกร้าเดียวกัน
จ้า
เอ้ย ก็คือเราได้บัตรมาสามใบ ได้สามตะกร้าแต่รวมเป็นตะกร้าเดียวนะคะ
หนูอยู่นี่
โอ้ยนี่
หนูอยู่นี่
ไป
โอ้โห มาแล้วโอ้โหพี่ดาวมีน้ำตกด้วย
โอเควันนี้เราก็จะไปให้ยีราฟก่อนนะคะ
ให้อะไรลูก
ยีราฟนู่น
ให้อาหารยีราฟเหรอ
ใช่ใกล้จะถึงแล้วค่ะ อีกแป๊บเดียวก็จะ ก็จะถึงแล้ว มาถึงแล้ว สองคนนั้นยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
โอ้โหสวัสดีครับ
ถ้ามีอยู่แล้วก็ให้ได้ค่ะ
แล้ว อ่ะอึ๊บอึ๊บโอ้โห มาโอ้โหพี่ดาจะไปช่วย พยุงเหรอ โอ้โห
อยากจะดึงล่วงปะ โอ้ โอ้ย ไม่ไหว
อ่ะนั่งก่อนเลย
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เนี่ย
ถืออันนี้ไปสิ ถ้ามาโหร้องเลยเหรอ ไม่หยิบให้อ่ะบ่นเลยเหรอ อ่ะสิ
เออนั่นแหละ
โอ้ย
หนูกลัวอะไรอ่ะ
แย่
มานี่มานี่
น้ำลาย
โอ้แล้วมาเช็ดปลา
เขาเดินสวยอ่ะ
กลัวเหรอลูก
ไม่นะ
เดี๋ยวต้องไปให้ตรงอื่นด้วยหรือเปล่า
หนูไม่ชอบลิ้นอ่ะ
ต้องไปให้ตรงอื่นด้วย
หนูไม่ชอบลิ้น
มันจักกะจี้
หรือเปล่า
มันจะกระจี้
มันกินกล้วยหรือเปล่า
โอ้โอ้โอ้
โอ้เบียดกันแล้ว
กินกล้วยหรือเปล่า
เอ๊ะกินกล้วยไหม
เออมันกินกล้วย
โอ้กินกล้วยด้วย
มันไม่ชอบแอปเปิ้ลเนี่ย
มันหวาน
มันคายแอปเปิ้ลอ่ะ
มันมีกลิ่นนะแอปเปิ้ลอ่ะ
หนูอยากกิน
อ่ะ
กล้วย
อ่า
กล้วย
เออ ได้นี่นะ
แค่นั้นแหละ อ่ะให้ยาก
เออไป
ป้อนเลย
เดี๋ยวมันจะแลบลิ้นมา
เดี๋ยวมันก็จะกินตะกร้าแม่ ตอนนี้ได้ดูตัวอะไรอยู่คะ
ซีบะ
ซีบรา โอ้กำลังกินอะไรนะ
ย่า
กินหญ้าใหญ่เลย
แครอทให้มันกินดิ เดี๋ยวลองเอาแครอทให้มันกินดิ
กิน
น้องหลาน
นี่เห็นไหมมันมองกล้องอยู่ ไม่ด่าป่ะ มันเห็นที่ได้อยู่นะ
โอ้บัวบัว ม้า
ไอ้หมาแคะ
ม้าแคะ ตัวม้าตัวเล็ก
มันดูฟันมันยื่นออกมาดีนะเมื่อกี้นี่แม่ป้อนแอปเปิ้ลมัน
ตัวอะไรลูก
เป็น
ตัวอะไรลูกลิดา
โอ้ยมันเป็นผัวเมียกันเหรอ
ฮะมันเป็นผัวเมียกันเหรอ อุ้ยมันกัดกันลูก
ไม่ได้มาสิ
เออมันจะงับหัวแล้วมาแอปเปิล
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
เปิ้ลให้ตัวนี้ เออ
แม่เปล่าแม่ไม่ได้
เออไม่ต้องกลัว
มันยื่นมาเหรอลูกตัวมันยื่นมา
หนึ่งสอง อยู่ข้างหลังอ่ะนั่นสิ อันนี้ได้มา หนึ่งสอง
ไว้ข้างหน้าเลยนะ
อ่ะ
<laughs> กลัวมันงับหรือไงลูก ไม่ไปไหนนั่นแน่
แคนการู
อะไรลูก
แต่มันก็ตัวเล็กนะ
ตัวอะไรตัวอะไรบอกก่อน
แกงกะรูเผือก
แกงกะรูแกงกะรูเหรอ ใช่ไหมแกงกะรูสีขาว
แต่มันยังตัวเล็กอยู่เลยนะ
อ่าแม่ว่ามันเป็นแกงกะรูแหละ
ผมว่ามันอย่างนั้นแต่มันแค่ไม่โต
จิงโจ้สีขาว เมื่อกี้เราถามแม่แกงกะรูภาษาไทยเรียกว่าอะไร
<laughs>
จะไปบอกป้าว่าตัวอะไร
นี่ไงป้ายมันอยู่ฝั่งนู้นไง
ไม่มีไม่มีเป็นนี้เดินไปดูแล้วเขายังไม่แปะ
ไม่มีเหรอ เหรอ
นี่อะไรอ่ะ
เออมันยังเปิดใหม่อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้แม่
หนูจำได้อ่ะ
เนี่ย นี่ดา
โอ้ยแม่
นี่ไงมันก็นั่งลง
โอ้ย แม่ให้ให้ตัวนี้อ่ะ
อ่ะไปหนูก็นั่งลงสินั่งลงนี่
หนูกลัว
มันไปตัวใหญ่ไปเอาตัวใหญ่ เออให้น้อง นี่นิดาเข้ามานี่
รีดารีบให้ดิเดี๋ยวตัวนั้นมา
เออแค่นี้แหละ
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่
นี่อ่ะซื้ออาหารตรงนี้อ่ะลูก
เท่าไหร่อะคะ
ตะกร้าละห้าสิบค่ะ
มานั่งตัก
โอ้มองอาหารที่ตาใหญ่แล้วนะ
เฮ้ย
ใครกลัวกลัว
ตกใจ
ตกใจอะไรอะ
มันมากัดตูดเนาะ
มาดูอะไรกันเหรอ หือ ลิดาพามาดูอะไรคะลูก โอ้ยลิดาไม่กลัวเหรอ
ตัวตรงนู้นเต็มเลย
ว้าว
มาค่ะป๊าป๊าอยากจะลองให้อาหารจระเข้นะคะทุกคน
นี่ลองให้อาหารจระเข้
นี่ เท่าไหร่เท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
ถังละห้าสิบบาทมีสองชิ้น
ถังละห้าสิบบาทมีสองชิ้นอ่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูต้องฟังให้น้องสอนก่อนน้องบอกว่าอะไร
ว่าไงครับ
อ้วนอ่ะ
ถ้าถ้าปล่อยแรงเดี๋ยวได้มันจะขาดครับ
อ๋อ
ต้องค่อยๆหย่อนไปแล้วทีนี้มันก็จะกระโดดมา
อ๋อ
อ๋อต้องค่อยๆหย่อน
ต้องค่อยๆหย่อนใช่ไหม โอ้ยตัวนี้ตัวเบ้อเร่อเลยว่ะ
อืม
อ้าปากอยู่เลย
อืม อ้าปากเหรอ ค่อยๆหย่อนใช่ไหม
ถ้าจะเล่นก็ดึงนิดนึงครับ
อ๋อเนี่ยโอ้
แล้วจะแกล้งมัน
ยื ไม้มันจะร่วงไหมเนี่ย
มาแล้วไอ้ตัวนั้นมาแล้วป๊าห้ามล่วงลงไปอะไม้ล่วงไม่เป็นไรตัวป๊า
โอ้ไม่ร่วงหรอก แน่ มองมาแล้ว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  ตัวนี้มาแล้ว
อุ้ย อุ้ย
มาแล้ว
อุ้ย
Go
อุ้ย
โอ้
น่าจะได้ตัวนู้นน่ะ
อุ้ยไอ้
ไอ้ย
อุ้ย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 
ไอ้เดี๋ยว ยังไงเฮ้ยอย่า
อุ้ยแรงเนาะ
เฮ้ยอย่า เฮ้ย เฮ้ย
มันแรงนะงับเพียงอู่
เราไม่ได้จะแกล้งนายนะแต่ว่ามันมันแกว่ง
มันแกว่ง
ไม่ได้กินสัก
ได้
ตัวหนึ่ง
ได้แล้ว
ดีดาให้ป่ะ
เอออย่าให้ลูกให้เลยตัวให้ไปเถอะ
ได้ไปแล้ว
เดี๋ยวเจอกันที่บิ๊กซีนะ
แล้วตอนเนี้ยลูก
นะทำไมกินเนื้อจระเข้
<laughs> แม่แพ็ค
นิสัย
แพ็คเอ้ยมันกินไปแล้ว
เออให้ตัวอื่นมั่งดิ หรือตัวอื่นมันนอน
นี่ไงนี่ไง
ตัวอื่นมันนอน
ตัวไหน
ตัวเนี้
เหรอ
อ๋อ
ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวได้
ตัวใหญ่นี่นะ
โอ้มันใหญ่มากเลยนะ
เนี่ย
เดี๋ยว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  ต้องอยู่ครับนี่ อ่าตัวไทยเห็นปะ
เห็น
เขาจะเราจะที่ของอยู่ตรงนี้
ตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่เหรอ
เฮ้ย โอ้เป็นไง
กระโดดขึ้นมาเอง
กระโดดมางับเลยอย่าได้ล่วงลงไปนะ
ไม่ถึงสักที
อันนี้ที่มันอ้าปากนี่มันไม่ได้จะงับเราใช่ไหม
ไม่ใช่มันอย่างนี้แหละ
คือมันนั่งอ้าปาก
คอยอาหารนะ
แต่มันมองเราอะน่ากลัวเนาะ
ใครมาไหม
ไปดูนกข้างในนี้
นกมาคอจะ ตัวใหญ่กว่านกธรรมดา
หรอนกมาคอตัวใหญ่กว่านกธรรมดาแล้วมันเป็นสีอะไรอ่ะ สีมันเป็นไง
ฟ้า ถ้ามีายสี
อ้าวมันมีหลายสี
มีสีรุ้งก็มีนะ
โห ไก่เดินชิวมาก
แบบสีรุ้งก็มีนะ
อ้าวไหนดูดิ ตัวนี้ตัวอะไรตัวแม่
นี่มันมีป้ายติด
ลิงมา
พ่อ
โมเสส
มี
เฮ้ยลิงตัวกระปิ้วเห็นลูกมันอยู่ข้างหลังเปล่า
ไหน
นี่มันมีลูกนะอ๋อ เฮ้ยมีตัวนี้อยู่ข้างในอ่ะ
ไม่รู้ว่าใครเป็นแม่ใครเป็นพ่อ
มันจะเกาะอยู่หลังแม่ ไม่หน้าตาเหมือนลีดาเลยปะเนี่ย
เฮ้ย
มาดูจิ
หน้าตาเหมือนแม่มากกว่า
เหมือนแม่เหรอ
อันนี้คือแม่อยู่ใน
เขา
ยูทูบ ป๊าป๊า
เฮ้ย
แต่ว่าพี่
แม่ไม่ใช่ลิง
แต่พี่อยู่ข้างหลังก็คือหนูเนี่ย
ฮะอ๋อเหรอหนูขี่หลังแม่เนาะ
ใช่
<laughs> นี่ลิงโกลเด้นแมงกาบี้
ค่ะ
โอ้ นี่นี่นะ อ่าอ่าครับ ครับครับ
ค่ะตัวเมียค่ะ
อ่า
ตัวนี้ตัวผู้ค่ะกำลังเพลินเกาให้กำลังจะหลับค่ะ
อันนี้ตัวเมียเหรอคะ อ๋อตัวผู้อันนี้ตัวผู้นี่ตัวเมีย
ค่ะ สีดำเนี่ยตัวเมีย สีเหลืองตัวผู
แล้วอันนี้เขาเขาพันธุ์เดียวกันคนละพันธุ์ใช่ไหมอ่ะ
้ คนละพันธุ์ค่ะแต่อยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็กๆอะค่ะ
อ๋อเขาเป็น
โอ้โห แล้วเพื่อนใช่ไหม
เพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
โอ้โห น่าจะสนุกนะเนี่ย
ถ้าเขาอยากจับมือลิดาห้ามยื่นมือไปนะ
ค่ะดุนะคะ
รู้ป่ะ ห้ามยื่นมือไปนะคะ
เดี๋ยวผมขอหลับก่อนครับบอกสิเดี๋ยวผมขอหลับก่อนครับ
เออตัวนู้นหลับเลยอะ เกาเพลินหลับเลยอะ
เกาค่ะ
<laughs> ตัวข้างหลังก็อยากจะให้เกามาก
<laughs> ดึงอะไรอะดึงเสื้อแม่น่ะ
กระรอกอ่ะ อืม เต่าซูกาต้าหรือเปล่า
ไปถามพี่เขา
เอาเนี่ยหมุนให้แม่มา
นี่ ดูแม่
หืม
ไปถามพี่เขา
ใช่ดิใช่ใช่ นี่แหละ
ต่อสุกต้า
ใช่ไหมไหนดูป้ายดิ ใช่ใช่เต่าซูคาต้า ที่ที่ขามันจะมีหนามหนาม ใช่ป่ะ
โอ้ยเต่าสุกต้าแล้วโคนมาด้วย
ทรายทรายเขาชอบเล่นอยู่ในทราย เอาเพื่อนลิดานี่นา
อะไรเพื่อนปลาบอล
เอาเพื่อนป๊าป๊าเหรอ
นี่
เอาไปให้ใครคะ
อ่ะ ให้เต่าตุ๊กตา
อ่า หนูต้องให้มันห่างๆนะ ต้องให้มันห่างๆนะ
เราเหรอ
มันจะกินหรือเปล่า เพราะว่าอย่าไปโดนปากมันเลยนะ นี่มามามาดูตัวนี้
อ่าใครอยากกินบ้าง
นี่นี่เวลาให้ต้องจับตรงแข็งๆจับตรงนี้แล้วลองยื่นไปดูดิ
ทำไมอ่ะ เห็นไหม
ไม่เห็นกินเลย ไม่กินอ่ะ
ผักบุ้ง กินไหม
เออผักบุ้งกิน
อ๋อมันกรอบ
ไม่ระวังผักร่วงหนู มาแม่ถือให้
แม่ถือให้หน่อย
อืม
อ่ะต้องยืด
แล้วผักกาดมันให้ตัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เต่าก็ได้
หรอให้อะไรก็ได้นะ
หมูก็ได้
ระวังอย่าหนูเอาอย่าเอามือไปใกล้มันนะคะ เอาไปเอามือไปใกล้ทิ้งเลย
ตัวเล็กตัวเล็กกินไหม
อืม
ตัวเล็กกินไหม เออกิน
อืมกิน
น้องเขากิน
เออ
อ่ะน้องยิงไปเลย
เปลี่ยนตัวแล้วตัวนี้มาแล้ว ตัวนี้
โอ้โอ้
หนูต้องยื่นเข้าไปเออไป
น้องเอาไป
ไออันนึง
เพราะว่าอันนี้มันสั้นอ่ะ ใครจะกิน
อืม
น้อง น้องห่วงอ่ะน้องห่วงอาหารอ่ะ
อืมเดี๋ยวอีกอันหนึ่งให้ไปเลย
แย่งกันแล้ว
หนูหยิบเข้าไป
ใครเลยสามตัวแล้วโอ้ย
<laughs> อ่าไปโอ้ยอย่าไปจับอย่าไปจับ
โอ้ยตัวนี้มันละ
หมดแล้ว
หมดอ่ะ
มันคือเมียแคท
นี่ให้อาหาร
อืม อืม อาปาละแม่ไปไหนอะ
แม่นั่งอยู่นู่น
อ๋อ
ปวดขาละ
ปวดขาแล้ว
เออ
ต่อนะ
อ่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะให้อาหารเป็นอะไรอ่ะ
ป๊าป๊า
อันนี้ป๊าป๊าจะมาตกปลา
เป็นปลา
เป็นปลา
อ่ะ
มา
ปลาทู
ให้กินปลาทู
เราต้องไปไกลๆเดี๋ยวมันคุก
มันฟูมา จับแน่ๆนะพี่ร่วงลงไปด้วยนะพี่น่ะ โอ้ยปลามันดึงเสื้ออุ้ย
ถ้ามันออกมาเยอะจัง
เออ กลัวปะ อุ้มลิดาลงไปเลยอ่ะอ้า
ไม่รู้
ไปกินไอติมกันดีกว่า
เอากำลังกายไง
เอา
ไป ไปไหน
ไหน นี่นี่ปลาอยู่นี่
ยายอยู่ไหนอ่ะ
นี่เนี่ย โอ้ยใครถึงก่อนชนะ เฮ้ย เฮ้ยเร็วแม่จะถึงแล้วแม่จะถึงแล้ว
เย้
เออ โอ้เหนื่อย
หนูถึงก่อน
อ๋อ โอ้ โห
น่ารักอ่ะ
ฮะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักไหมเนี่ยดูตัวนี้ดิ
น่ารักก็ไปใหญ่เลยอ่ะ
น่ารัก
เพราะว่าตัวสีขาวกับตัวเนี้ยมันน่ารักอ่ะ
ไอ้ตัวนี้มันน่ารัก
ใช่ตัวนี้น่ารักมากเลย
อ๋อ It's so cute.
นู่นนี่มันเล็งลิดา
น้องไม่กัดใช่ไหมอ่ะ
ไม่ค่ะ
เราอะสิ เหมือนตัวนู้นจะเป็นมีขนจะเป็นตัวผู้ ถ้ามีขนเยอะ
ตัวเมียตัวนี้เป็นตัวผู้
แต่มันนอนอ้าซ่าเหมือนกันเลยนะ สิงโตขาวพาไปดูกรงต่อไปสิลูก นี่ หลับ เที่ยงแล้วมันหลับแล้ว เที่ยงแล้ว หลับแล้ว อ้าว
อ๋อหนูละ กรงแรกอะยังตัวกันกะ
อ๋อ นี่นี่นี่อ่านก่อน
ยังตัว เล็กอยู่
ตัวนี้เขาเรียกว่า liger
ไทเกอร์
เป็นส่วนผสมของ lion and tiger สิงโตกับเสือผสมกัน
โอ้
อืม
กลายเป็นตัวนี้
อืม จะทำอะไรคะ ธิดากับป๊าจะไปไหน
ไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปกับอะไร
สิงโต
สิงโต นี่ รอคิวอ่ะ
ไป
ตัวเล็กนะคะ
เราจะไปถ่ายรูปกับสิงโต อืม
อ๋อเขามี
อยู่ก็มีคิวรอ
อ่าลูกค้าล้างมือก่อนนะคะลูกค้าเก็บบัตรไว้แลกข้างหน้าทางออกนะคะหนูตัวเล็ก
อ๋อ ครับ ธิดามานี่ก่อน
ลูก
อืม
ลูกค้าเก็บบัตรไว้นะคะแลกทางออกนะ
ครับ ไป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 เลย โอ้ ไหนลูกสิงโต
หนีทำไมอ่ะลูกพี่ๆเขามาหาน้องไงเออ
ครับ
เล่นได้นะ ลูบหัวเลยลูบหัวเลยลูบหัวน้องเออ
น่ารักไหมลูก เอาไปเลี้ยงบ้านไหม
โตมาเลี้ยงยากนะ
ฮะ
มาเลี้ยงยากใช่ รู้เลย
หลบไปไหนกันหมด
หลับแล้วเนี่ย
หลับไปแล้วหนึ่งตัว
เห็นไหม เฮ้
ไม่ต้องกลัวนะ หนึ่งสองนะหนึ่งสองสาม แผ่ให้แผ่ให้เอาน้องขึ้น
กินไหมคะเนี่ย
ริดา
โอ้โหตัวนึงหนีเลย
หนีริดาหมดแล้ว หนีริดาหมดแล้ว
ทำไมทำไมตัวนี้นั่งเก่งเนี่ย ตอนนี้น้องน่ารักเนาะ
แม่เป็นบ้าแล้วลูก ลูกสามตัวแม่เป็นบ้าแล้ว เอาไม่อยู่เลย
มาน้อยมาก
โอ้ยมันมัดจุกที่จริงๆยังไม่ได้ทำอะไรเลย
จากกระโปรงนะ
ปาเดินทะลุไปดูนู่นเลยดูนกกัน เออเดินตามที่เราแล้ว มาค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวโดนกล้อง
โหเต็มเลย
เฮ้ยสองตัว ไม่ต้องลงมัน
ไม่ต้องแล้วมั้งนี่ไงป้ายอม
นกมันแบบนี้
อืม โอเค
มาแม่
เออมาแล้ว
นี่ไง
ก็ไม่กินนะ
โอ้ยหนีบมาทำไม
มันหนีบมือป๊าป๊า
หนีบมือปะป๋ามา อืม
มันไม่ยอมมาลงมาเกาะมือ
ดูนั้นไป
โอ้โห
เอ๊ะ
เออมาแล้วนี่ไง
เออ
เออ
เฮ้ยได้อย่าไปจับนะได้อย่าไปจับนะเดี๋ยวมันกัดเอา
เดี๋ยวไปจับมัน หาที่ไหนมาแล้ว อ้ามาแล้ว
เออเอาวางไว้หน้าบ้านเลยจ้า
วางวาง
มันได้กิน
ตัววางไว้ที่มือเขาดิ วางไว้วาง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยมันหก
นี่ตรงแขนดิดิ
แหมอ่ะ
เออนั่นไง
ไปหยิบมาไปเป็นหยิบมา
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
เดี๋ยวมันมาอ่ะหนูเหยียบมาตรงนี้เออ
เอาที่ไหนมาเอาที่ไหนมา
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ไอดาห้ามจับไอดาห้ามจับ
ไปเฟรมไปเฟรมแบมือ
ดูอย่างเดียวดูอย่างเดียว แบร์ปะล่ะ
แบมือแบมือแบมืออย่างเงี้ยอ่ะแบมือให้ให้ให้นกกิน
อร่อยไหมคะ
เออไปแล้ว
อร่อยไหมคะ
ฮะมานี่เดี๋ยวแม่ถือให้
มีปลาเต็มฟ้าเลยนะ
มันไปมันไปจุ๊บป้าเหรอ มันไปกัดหูป้าแล้ว
นี่เอานี่นี่เอา
มันกำลังเล้งอยู่มันกำลังเล้งอยู่จะลงมาเกาะหัวป้าดีไหม เดี๋ยวกลัวข้างบน
โอ้ยอย่าหยิบนิ้วดิ
เอาป้าอย่าเข้าไปขวาหน่อยไปใกล้ๆหน่อยเออมันใกล้จะไปเกาะหัวป้าแล้ว
อ่า
เนี่ยเถียงกันอีกทะเลาะกันอีก
โอ้ยหนีบนิ้ว อย่าแล้ว
อืม ง่ายง่าย
เอ้ยมาแล้ว เต็มเลย เอ้ยมาแล้ว
เออ มันจะกัดจุกฟ้าไอ้ตัวนั้น
เอ้ย เอาเนี่ย
ไอ้ตัวนั้น
อ้านิ้ว นิ้วนิ้วนิ้ว นิ้วเอ้ยจะกระเดียม
ไอ้มันไปกัด
ไอ้ จะกระเดียม
มันไปกัดเสื้อตัว
เอ้ยจะกระเดียมเลย
ไม่มีตัวไหนบินขึ้นหัวตัว
เอ้ย เอ้ย
ดูดิเอาเอา
เอ้ย เอ้ย
นี่
มันน่าจะพิศวาสตัวเป็นพิเศษหรือเปล่า
จะกระเดียมไปแล้วนู่นไปหลังฟ้าแล้วนี่
เอาไป
เอาไม่ใช่ที่เอาไม่ใช่ที่กิน
โอ้ยเจ็บ สะดุ้งเลย เอาเอาไปนะ ของหัวด้วย อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บไม่ใช่
ไม่ได้จ้าบ้างเหรอ
เอาบ้างไหมลูก
ไม่
หยิบเรียบร้อยตังมีจ่ายป่ะตอนหยิบอ่ะ ไปหามุมป้าดูมุม
นี่เลย
เอออ่ะ มันเปียกเปล่าไม่งั้นก็ไปข้างนู้น
ให้มันมาก่อนเดี๋ยวป้าเรียกมันมาก่อน
เอ้ยนี่นะวัวตัวนี้มันตัวใหญ่เกินป๊าป๊าให้ให้เอง
อ้าวที่ดาให้หลบ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
มันจะ มันจะให้อาหารอัน
ตัวใหญ่มาไม่ได้เลย ไอ้ตูดหนัง
โยนไปสิ แข็งจริงๆตัวใหญ่ จับมันเลย
ไม่เยอะเลย ไม่เยอะเลยนะอาหารน่ะไม่เยอะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เยอะให้ตรงตรงนี้ด้วย
แล้วหนูไม่ให้นมอ่ะ
มาแล้ว
ไอ้ตรงนู้นด้วย
มันก็มาตรงแม่เต็มเลย มันมาตรงแม่เต็มเลย
ไอ้โอ้
มาแล้วเลยแล้วก็จับ
วิ่ง
จับมันเลย
หนูกลัวมันกัด
ไม่กัด กัดก็ไม่เจ็บ
นั่งให้ดีสิ เอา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  เอา
อืมส่งไปใกล้ๆ เออนั่นแหละ มันจะได้ไปอยู่ตรงโน้น
แล้วเราไม่ป้อนนมมาเหรอ
เออรวมหมดแล้ว
มันร่วงมาตรงแม่
ไปสิป้อนนมสิ
มันสะดิ้ง จับตัวใหญ่ไปตัวใหญ่
ห้ามจับเขาห้าม
ผมมันดูดดังปุ๊บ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 เลยเห็นไหม นิดาให้ป้าจับนิดากลัวหลุดมือ
ไม่หนูว่า
โอ้โห มันดูไอ้นี่ขนาดนั้นเลยเหรอลูกฮะ
ไอ้
โอ้ยเราอ่ะ อืม
อืมดูมันจิ๊บจิ๊บจิ๊บหน่อย
ปลามันดูดนมได้ด้วยเหรอ
เราน่าจะเข้าเกือบทุกโซนแล้วเนาะ เที่ยงกว่าแล้ว ไปกินข้าวหน่อยหิวข้าว โอเคป่ะ
จะหิวข้าวแล้วลูก
อ้าวริดาหายอ่ะป้า
เฮ้ยเฮ้ยนี่ได้ไหนไหน
ป้าเอ๋
อ้าวมันร้อน
แดดร้อนใช่ไหม สิงโตอ่ะดิปิ้น ใช่ป่ะ
โอ้
รองเท้าหลุด เอาไว้รองเท้าหลุด